ตัว หรือว่าน้องรุ่งรุ่นโนไทย และก็ขวามือนนครับ เหล็กน้องเพชร หรือน้องตะวันฉายร่างน้อยครับ พร้อมติดตามไปด้วยน้องเนยสีเหลืองน้องฟุก นะครับ และก็น้องแก้วเก้าน้องสาวน้องเอสนะครับ และหลานในเปียครับน้องทางโน้น และก็น้องใบตอง น้องแป้ง นี่ครับน้องใบตองนี่ไม่ต้องกลัวครับพี่น้องก็เป็นเท้าแชร์ครับ
สาวอุขิน เกิดอยู่ในถิ่นกันดารยิ่งกว่าเด็ก อีสานกินเผือกกินมันกินอ้อย แต่เหตุไฉน ยายแปลกนัก พอเริ่มมีรักใจร้อน รักต่างสัปดาห์องค์พาราดอน กลัวถูกบั่นทอนล่าถอย เหมือนฟ้า กับดินสิ้นสมดุล รักไม่ อาจลง รอย
เจ้าลีเอ๋ย รีโซ น้องอยากจะขอ บอกกล่าว ขอเอ่ยเตือนพี่สาว น้องขอกล่าวเตือนหน่อย พี่คิดจะมีความรัก ต้องดูด้วย ศักดินา เราเป็นกะเหรี่ยง สักเพียงกา เพราะคุณค่า ต่ำต้อย
โปรดฟังกระแส เจ้าแงซาย
ว่ายังไงจ๊ะ
น้องขอเตือนไว้ ดังว่า
ไม่ได้ยินคนนึง
เขา เปรียบเหมือนดาว บนเวหา ที่คิดจะคว้าง ไม้สอย เขาเปรียบเหมือนบุตร น้ำเพชร เรา มันแค่เศษ เม็ดพลอย
ขอบคุณครับสำหรับเจ้าของรางวัลครับที่
ตลอดเลยไม่เคยที่จะเข้าข้างกันเลย
มอบให้กับพระเอกน้องตั้วของเรา
หนูยังเป็นเด็กเล็กอยู่ โปรดช่วยอุ้มชูบงชี กากนายนะช่วยปานีแก้วเก้าคนนี้สักหน่อย อย่าปล่อยให้หนูฟันค้าง ที่ต้องมานั่งรอคอย
ไปรับรางวัลก่อนพี่
รางวัลหน้าเวทีเลยครับ เวลานิดนึงครับ บอกให้กับนางเอกน้องฝ้ายของเรานะครับ กราบขอบคุณครับสำหรับรางวัลน้ำใจนะครับ และก็ฝากงานวันที่ 11 พฤศจิกายนครับวัดไผ่ล้อมครับ นะครับคุณวรัตน์น้ำเค็มผักไผ่ครับพบกับทีมงานสอนรามน้ำเพชร
นี่
ปลายเดือนตุลานี้เลยครับ
พี่โอคิน
ว่ายังไงล่ะ
ฉันรู้นะว่าพี่นะคิดอะไรอยู่ตอนนี้นะเราได้ช่วยชีวิตองค์จอมกษัตริย์พาราดอนเอาไว้ และตอนนี้นะพี่เอาข้าวน้ำไปให้ทุกวันเลย
แล้วยังไง
อ้าวแล้วยังไงแล้วพี่นะมีความรักใช่หรือเปล่า
ใช่แล้วพี่นี่ถ้าพี่นะจะคิดรักองค์พระดอนนะพี่นะอย่าคิดดีกว่าเพราะองค์พระดอนนะเป็นถึงพระองค์พระมหากษัตริย์ทางที่ดีนะพี่ จะรักใครชอบใครคนในหมู่บ้านเราดีกว่าเยอะอย่าไฟสูงเลยนะพี่นะ
ใช่พี่ฉันจะเตือนพี่ด้วยความหวังดี
ไม่เคยที่จะเข้าข้างกันเลยนะน้องทุกคนฟังพี่เอาไว้ให้ดีๆพี่น่ะโตแล้วพี่รู้ว่าอะไรควรอะไรไม่ควรพี่รู้ว่าพี่อยู่ในฐานะอะไร พี่ขอบคุณสำหรับความหวังดีของน้อง แต่ขอให้พี่นะได้รักพระองค์ท่านพระดอนเพียงฝ่ายเดียวพี่ก็มีความสุขแล้ว
เอาละเอาละพี่ก็แล้วแต่พี่ก็แล้วกันแต่ว่าวันนี้น่ะ ฉันได้รับคำสั่งจากองค์พระดอนให้ไปสืบข่าวภายในเมืองหลวง พี่เราจะไปไหน
มันก็เป็นหน้าที่ของเราทุกๆคนน้องมีรับใช้พี่ก็เหมือนกันต้องคอยดูแลองค์พระดอนยังไงล่ะจ๊ะ
ไปตลอดเลยนะ โอ้พี่
เอาอย่างนี้พวกเราทุกคนนะแยกย้ายกันไปทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดรีบไปแล้วก็รีบกลับหลังระวังตัวเองด้วยนะ
ทำไมพี่ ไม่ต้องห่วงนะพี่นะ
จงแงซายรับคำ
รีบไปนะ
เดี๋ยวผมรีบไปพี่รีบกลับมานะ
จ้า
ด้วยทันใด แม่ คำสั่งเอ่ยส่งชัยเอ่ยไปในวัง เจ้าเอ่
เอ่ยเจ้ารีซอ
ย
เอ่ยจะรีบไปเอ่ยในวันนี้ ตั้งใจเอ่ยไม่รอดีเอ่ยไม่ช้าใหญ่เอ่ยเจ้า เอ่
ไปเร็วรีซอร์เดี๋ยวไม่ทัน
ย รีบไปดีกว่า
และแล้วทั้งสองรีบเดินทาง